สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่2นะครับกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่16นะครับกุมภาพันธ์2566นะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับมัดรวม4นอยนะครับผม เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆ โค้งสุดท้ายก็สุดท้ายจริงๆนะครับผมเนาะ โค้งสุดท้ายก็สุดท้ายจริงๆแต่ว่าผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับแต่ว่ามาทั้งวิ่งทั้งลูดนะครับผม ก็เฉพาะกิจนะครับ 980 กับ 41 เนาะของเราน้อยแรกมาแล้วนะครับ 80 นะครับพี่ ตารางเลขตารางมาแล้วนะครับ 9 ก็มาเนาะ3ตัวนี่นะครับพี่ เกือบแตก3ตัวนะครับเกือบแตก3ตัวตรงลืมดูนะครับเนี่ยอันนี้970เนาะอันนี้980นะครับแต่ถ้าเกิดใครจับเลขตารางแตก3ตัวนะครับ เนาะถ้าใครจับวินเป็น นะครับ ส่วนพิเศษนะครับ710กับ67นะครับ67 67เราไม่มีนะครับพี่ๆ แต่ว่าถ้าใครจับเลขตารางแตก3ตัวอีกแล้วนะครับพี่ๆเนี่ยถ้าใครจับวินเป็นแตก3ตัวอีกแล้วนะครับ ผมถ้าใครรูดนะครับหรือว่า7ไปวิ่งนะครับเข้าไปที่67นะครับพี่ๆ เนาะถ้าวิ่ง7นี่ก็เด้งบนล่างเลยนะครับเสียดายที่67ไม่มีน้อยไปที่79 ขอโทษด้วยนะครับ ปกตินะครับผมให้1ไอผลที่ออก158กับ23นะครับ58 58 58ไม่มีนะครับพี่58ไม่มี ก็ถ้าเกิดใครวิ่งรุ่นที่8นะครับเข้าไปที่58นะครับผม VIP นะครับ587กับ36นะครับ ของเรา87ผมไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับก็ถ้าเกิดใครจับเลขวิ่งกับเลขรูดก็ได้เฮนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่เลขรูด มา3รอบเลยนะครับตัวรูดแต่ว่าประกบคู่มีแค่ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม3ตัวนั้นแตก2รอบนะครับก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนเข้าไปรับชม ก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านขุมทองนาคานะครับเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่เข้ามาแล้วนะครับก็ได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดไปนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็เข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับผม เลขตารางวันนี้นะครับพี่ๆผมให้ไปที่4 3 2 1 7 8 นะครับผม ตัววิ่งวันนี้ ผมให้วิ่งไปที่2สายรูดให้ไปที่เลข4นะครับประกบคู่ 2 3 2 4 2 7 2 8 4 1 4 3 4 7 4 8นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ นี้วิ่ง2นะครับถ้าใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับก็ ลองมองในเลขตารางจับวินในตารางได้นะครับอย่าลืม3ตัวด้วยนะครับพี่เนาะ นะครับเพราะว่าบางทีผมจับให้ไม่โดนนะครับเมื่อวานนี้ก็แตก2รอบนะครับผม วันนี้นะครับให้ไปที่28นะครับ24 43 47นะครับพี่24 28 43 47นะครับ ผมให้ไปที่เลข3นะครับพี่3 2 4 3 4 7นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะก็ขอให้มาเด้งๆก็แล้วกันนะครับพี่ๆเนาะ ก็ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับหรือว่ารับชมหนังขายยาเนาะถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆเนาะเอาที่พี่ๆนะครับ FC สบายใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ